สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ
The Green Short
วันนี้นะฮะผมก็ <laughs> จะมาทำการ เขาเรียกว่าเป็นการรีมิกน้ำนะฮะทั้งหมด3น้ำนะจ๊ะก็คือ3น้ำ3รสชาตินะฮะโอเคอันนี้เป็นเชฟกอมนะฮะจะเป็นผู้ทำให้ผมแดกนะฮะโอเค ก็ถ้าท่านผู้ชมพร้อมที่จะดูก็ ก่อนจะไปดูก็ไปกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยโอเค น้ำแรกครับเป็นน้ำที่ จะไม่บอกยี่ห้อไม่ต้องไปบอกยี่ห้อเขานะให้ดูข้างหลังพอก็น่าจะรู้นะจ๊ะมันเป็นน้ำเขาเรียกว่าเป็น lemon ice tea นะฮะโอเคแล้วก็เป็นนมอันนี้เป็น นม รสช็อกโกแลตแล้วก็เป็นน้ำเก๊กฮวย เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ โอเคซึ่ง จะเอาไปใส่ในแก้วนี้ครับผม เอาอะไรใส่ก่อนครับผม ผมให้เลือกได้เลยครับเป็นเชฟไงเป็นเชฟอันนี้เป็นเชฟ
เอาอันนี้เลย
อันนี้เลยนะนมนะฮะ อันนี้เป็นนม ที่คุณกองเขาจะใส่ครับโอเค เอาเลยครับผม
ก็ต้องทำอย่างนี้
บีบครับบีบ บีบเข้าไปแม่งออกสองทางเลย อันนี้การทำอย่างนี้ก็ขอแนะนำนะฮะว่า
ทำเลยครับอร่อย
อย่าไปทำสิ โอ้โหต่อไปครับ กอมเขาจะเอาน้ำอะไรครับเก๊กฮวยนะฮะใส่ตามไป
เดี๋ยวดิคุ ใส่ประมาณไหน
ใส่ประมาณติดหนึ่งไม่ต้องเยอะครึ่งขวด พอแล้ว
ครึ่งขวดแล้วเนี่ยพอดีเป๊ะเลย
โอเค ตอนนี้ครับเราก็ใส่ไป2น้ำแล้วนะก็มาดูสีได้นะ
เหลืออีกหนึ่งน้ำครับ
เป็นน้ำลิปตัน
ลิปตัน
จบ พอ
อร่อยแล้ว
ท่านผู้ชมครับดูสีมันครับ สีมันก็แบบไม่ได้อุบาทนะสีมันก็เหมือนแบบ นมทั่วไป นะครับโอเค เสร็จแล้วครับ กินไปไง กลิ่นก็ถือว่า ไม่ได้แย่ กลิ่นนมกลิ่นนมขึ้นมานะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วครับผมจะลองชิมแล้วครับผม
ใส่เยอะ
<laughs> สะใจอะไร เฮ้ยทำไมรสชาติมันไม่แย่วะ
งั้นก็ต้องใส่ให้หมด
รสชาติมันก็เหมือนนมทั่วไปเพราะว่าอันเนี้ยมันก็มีกลิ่นของอันนี้ขึ้นมานิดนึงครับแล้วก็ กลิ่นลิปตันก็ขึ้นมานะครับซึ่ง
ก็ใส่ให้หมดดิ
แต่รสชาติเนี่ยเป็นรสชาตินมแต่ก็ยังมีกลิ่นแล้วผมลองกินดิ ลองกินรอบเผื่อลิ้นผมอาจจะพิการครับ เป็นนมที่มีกลิ่นน้ำเก๊กฮวยครับผม อย่าไป
ไม่เปรี้ยวไง
เปรี้ยวดิ เปรี้ยวปลาแรมปลาแรมนิดนิด โอเคอธิบายรสชาตินะพอจะรู้แล้ว ลองชิมนะครับลองชิมเอ้ยโอ้โหชิมนิดนึงนิดนึง นิดนึงโอ้โห โอ้โหนานๆจะมาถ่ายด้วยกันทั้งทีนะ นิดนึงนิดนึง <laughs> ดูดให้ขึ้นดิ ดูดให้ขึ้น อาปากดิ รสชาติเป็นไง
รสชาติ
มึงได้กินหรือเปล่า
หวาน
แล้วก็
เปรี้ยวนิดนิด ไม่อธิบายไม่ถูก
มาวันนี้ กะจะมากินทั้งหมดนี้แหละ
ก็กิน
มันเสียของเว้ยคนเรานะอย่าไปใช้ของสิ้นเปลือง ทำมาแล้วก็ต้องกินให้หมดนะ
เชื่อแล้ว เอา ได้ไงได้ไง ผมเป็นคนทำคุณต้องเป็นคนแรก อร่อย
โอ้ยเมื่อไหร่จะหมดแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้
ต่อให้รสชาติมันไม่ได้แย่มากเว้ย แต่มันก็ มีความรู้สึกที่แปลกๆนะ โอ้โหแค่ลิปตันกับนมมันก็ไม่เข้ากันแล้วโอเค
เอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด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 เลย เอาให้หมด
เยี่ย ปวดหัวปวดหัวมาก
ครับ
ก็คือคลิปนี้ก็ขอเตือนนะครับว่าไม่ต้องไปทำตามนะเพราะว่าอาจจะ เกิดอันตรายได้นะฮะให้ผมเกิดแค่กับผมคนเดียวพอ แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะ ก็อย่าไปทำตามเหมือนเดิม นะครับโอเค ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะผมก็ มีแค่นี้แหละนะก็ฝากไปกดติดตามเพจของ ทาง The GREAN SHORT ด้วยนะครับก็พิมพ์ว่า THEGRENSHORT นะครับผมโอเคก็ ไปหาได้โอเคก็ขอลาตัวไปครับขอบคุณครับ